สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ เติมเงินครบสูงสุด 3,299 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะข้ามมาที่ 999 บาทเลยนะครับ เติม 999 บาทนะครับ ก็จะเป็นชุดเซ็ตถาวรนะครับ แล้วก็ต่อมา 1,299 บาทเนี่ยก็จะเป็นปีกนะครับ เป็นปีกถาวร แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ 3,299 บาท ก็จะเป็นปืนลูกซอง 8 ดาวถาวรนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติเต็มๆของ ทั้ง 3 อย่างนี้เลยนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็เริ่มที่ชุดเซ็ตเลยนะครับ ก็ XP บวก 120 นะครับ แล้วก็วิ่งบวก 2 Final Damage แล้วก็ HP บวก 20 แล้วก็เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้น 15% นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นปีกนะครับ ก็วิ่ง 5 เกาะเลเวล 3 กระสุนไรเฟิลจู่โจม แล้วก็ตกจากที่สูงไม่เจ็บ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือปืนเติม 8 ดาวนะครับ 3,299 บาท คุณสมบัติก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็มีอยู่แค่ 3 ชิ้นหลักๆ นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เอาไว้ทดสอบปืนต่างๆนะครับ ไอเทมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ปีกกับชุดเซตก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปีกก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ชุดเซตก็ ดูสวยนะ ชุดเซตตัวเนี้ยนะครับ สวยดีนะครับ มาเรามาดูที่ปืนลูกซองเราดีกว่านะครับ ปืนลูกซองตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับปืนลูกซองวินแฟรี่เลยนะเนี่ย แต่ว่าพอยิงแล้วมันไม่ใช่วะนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันคือลูกซองแบบเดียวกันกับวินแฟรี่เว้ยแต่พอยิงอ่ะมันไม่ใช่ เดี๋ยวดูนะ ปืนนี้คลิกขวาไม่ได้นะครับ แต่ผมกดคลิกซ้ายค้างนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นลูกซองวินแฟรี่เว้ยทุกคน แต่แม่งไม่ใช่เลยวะ <laughs> มาครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบยิงตัวดีกว่านะครับ ยิงหัวน่าจะตายนะครับ ลองยิงอัดตัวดีว่าเลือดจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะตายนะ ตายจริงด้วยนะครับ โอเค เลือดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตาย มาขาบ้างนะครับ ขาก็ตายนะครับ เอาง่ายๆคือตายทุกส่วนเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นระยะประชิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระยะไกลล่ะ นะครับ ระยะไกลมันเลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะยิงหัวหรือ ขานะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันเข้าตัวเต็มๆอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะ เลือดเหลือ 73 นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะลองเล็งหัวบ้างอ่ะเลือดจะเหลือเท่าไหร่ อ่ะเหลือ 72 นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะครับ เพราะว่ากระสุนมันกระจายไงปืนลูกซองอ่ะ อย่างน้อยก็คือยิงอัดตัวอ่ะ อันนี้เลือดเหลือ 12 นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับโปรโมชั่นรอบนี้ปืนก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ถามว่าจะเติมดีไหมผมว่านะเติมเอา ชุดเซ็ตกับปีกดีกว่าปืนลูกซองช่างแม่งไม่ต้องเติมนะครับ มัน เอามาใช้งานยิงคนมันไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะครับนอกจากว่าเราจะยิงระยะประชิดนะครับระยะประชิดอ่ะมันดีอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนตัวเต็มๆไงทีเดียวตายแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาต่อในโหมด PVE อย่างโหมดเฟียดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงยิงเร็วไหม โอ้ยิงเหมือนเดิมเลยครับ PVE กับ PVP ไม่ได้ต่างกันนะครับส่วนเรื่องของ damage นะครับ damage คือเบามากนะครับนี่คือปืนโปรโมชั่นจริงๆเหรอวะเติมตั้ง 3,299 นะเว้ยแม่งปืน8ดาวด้วยทำไม damage มันดูกากจังวะ เดี๋ยวผม ว่านะ มีด8ดาวแต่ที่มันยังแรงกว่าอีกอะแรงกว่าปืนอะนะครับ เพราะอะไรกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าคุ้มไหมผมว่าเติม เอาชุดเซ็ตกับปีกเนี่ยตามที่ผมบอกเลยนะครับปืนไม่ต้องไปเติมนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากสะสมก็แล้วแต่นะครับเติมไปก็ได้นะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มว่ะ ปืนแม่งไม่ค่อยแรงเลยนะครับยิงก็ช้านะครับแล้วก็ PVP กับ PVE ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ไป ลองดูแล้วกันลองหน่อยก็ไม่เสียหายวะ มารอบบอสแล้วครับลองดู ยิง damage อยู่ที่37นะครับโอ้โหแม่งแรงไปไหนวะ โอ้39 40 45ผมว่าถ้าคูณ20นะ damage เต็มที่ก็น่าจะ50กว่าๆไม่น่าเกิน60นะครับ นี่คือผมต้องว้าวไปเนี่ยสำหรับ โปรโมชั่นรอบนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยมาครับเดี๋ยวเรามาลอง PVP กันบ้างนะครับมาระยะใกล้แน่นอนอยู่แล้วนะครับระยะไกลก็ต้องแบบนั่งยิงนะครับแต่ไกลเกินก็ไม่เอาดีกว่า แตกไหมไม่แตกไอ้เหี้ยมีคนอื่นมาแทรก โหแล้วเกิด3วิอีกคนสร้างห้องมันสร้างเป็นปะวะ แตกไป มาครับยิงยิงอุ้ยโดนไหมเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยโดนเลยวะ นี่ขนาดเล็งแบบเฉียดๆนะเนี่ย ที่จริงอะเล็งเฉียดๆมันก็ควรจะโดนอยู่แล้วนี่เต็มตัวยังไม่ตายเลย แม่งแล้วทำไมห้องนี้มันแหลกวะเนี่ยมันแหลกอะไรวะเนี่ย อ๋อคนมันเยอะอุ้ยโดนหลอย โอ้แล้วเกิดอย่างนานมากเลย แม่ง3วิเลยเหรอนี่ไงแตกไปดิเฮียนี่ไงแตกไปไม่รู้ใครเอาไปโอ้โห ระยะไกลนี่คือแบบว่ายิงไม่ได้เลยนะ ต้องระยะแบบใกล้ๆอ่ะประชิดเลยอ่ะ เนี่ยงี้ไม่ได้เลยเพื่อตาย โอ้แล้วคือมันเกิด3วิมันจะไปยิงมันอะไร นี่แตกไป เออมันมาแล้วเว้ย แตกไปเด้ มามีใครวิ่งสวนใกล้ๆไหม ไม่มีว่ะไม่มีวิ่งมาซอกเลยอุ้ยตรงไหนอีกโอ้โหข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวไปไงดีวะเนี่ยอุ้ยโอ้แม่งเกิดด้านหลัง เอาไปไหนแล้วปีนขึ้นบันไดไปแล้วมั้ง เอาหมดเวลาพอดีได้ยิงแค่แป๊บเดียวเองก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม